คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม คุณทำดีกับทุกคน พยายามใจเย็นอดทนอ่อนโยน ไม่อยากให้ใครเสียใจ แต่สุดท้ายกลับมีคนบางคนกล้าทำกับคุณอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ เขาพูดกับคุณแบบที่ไม่กล้าพูดกับใคร เขาหยอกแรงกับคุณมากกว่ากับคนอื่น เขาเรียกชื่อคุณแบบกึ่งล้อ หรือแสดงท่าทางไม่ให้เกียรติโดยที่คุณนั่งงงว่าทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนี้กับคุณ คำตอบตรงๆคือ คุณไม่ได้วางตัวให้น่าเคารพอย่างที่คิด ใช่ครับ คุณอาจเป็นคนดี คุณอาจเป็นคนจริงใจ แต่การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าจะมีแต่คนดีกลับมา และความจริงที่เจ็บปวดคือโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนใจดี โลกให้รางวัลกับคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใจดีและเมื่อไหร่ควรเด็ดขาด เราถูกสอนให้ไม่ก้าวร้าว แต่ไม่มีใครบอกให้เราสร้างพรมแดนของความเคารพ เราถูกสอนให้ให้อภัยแต่ไม่มีใครบอกให้เราเรียนรู้ว่า ให้อภัยไม่ได้แปลว่าต้องปล่อยให้โดนทำร้ายซ้ำๆ เราถูกสอนให้เข้าใจคนอื่น แต่ไม่มีใครบอกให้เรารู้ว่าการเข้าใจไม่ใช่การยอมรับการล้ำเส้น แล้วคนที่วางตัวให้น่าเคารพเขาเป็นยังไง เขาไม่ต้องเสียงดัง เขาไม่ต้องทำหน้าดุ เขาไม่ต้องพูดจาแข็งกร้าว แต่เขาจะมีพลังบางอย่างที่คนรอบข้างรับรู้ได้ว่า คุณล้ำเส้นเขาไม่ได้นะ คุณล้อเขาเล่นแรงๆไม่ได้ คุณพูดจาไม่ให้เกียรติแบบที่เคยทำกับคนอื่น ไม่ได้ใช้กับคนคนนี้ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนบางคนไม่ค่อยพูดแต่ไม่มีใครกล้าแตะ บางคนไม่เคยโมโหแต่กลับมีออร่าที่น่าเกรงใจ นั่นคือการสื่อสารด้วยพลังเงียบ ซึ่งเกิดจากความมั่นคงภายในล้วน ฮ่าฮ่า คนที่น่าเคารพคือคนที่มีขอบเขตชัด เขารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เขาไม่หัวเราะทุกมุกที่ไม่เหมาะสม เขาไม่เอออตามคำหยอกล้อที่กระทบศักดิ์ศรี เขาไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าของเขาแม้แต่นิดเดียว และที่สำคัญเขาสื่อสารสิ่งนี้ตั้งแต่แรกพบ จิตวิทยาของการวางตัวให้น่าเคารพคือการสื่อสารขอบเขตอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง มันอยู่ในน้ำเสียงอยู่ในสายตาอยู่ในจังหวะของคำพูดอยู่ในความนิ่งที่ส่งออกมา มันไม่ต้องการคำพูดว่าอย่าทำกับฉันแบบนี้นะ แต่มันคือการทำให้เขารู้ว่าคุณจะไม่ได้ทำกับฉันแบบนี้ตั้งแต่แรก แล้วคุณจะเริ่มอย่างไร เริ่มจากเคารพตัวเองก่อน การเคารพตัวเองไม่ได้แปลว่ารักตัวเองแบบแฟนซีไม่ได้แปลว่า ต้องพูดกำลังใจให้ตัวเองทุกวัน แต่มันคือการไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบในใจ คือการรู้ว่าถ้าใครบางคนทำให้ฉันรู้สึกต่ำลงฉันมีสิทธิ์ลุกและเดินออกมา คือการเชื่อว่าฉันมีคุณค่าพอที่คนอื่น จะให้เกียรติแม้ฉันไม่ต้องแสดงอำนาจใดๆเลย ต่อมาคือสร้างขอบเขตอย่างจริงใจ ถ้ามีคนล้อแรงเกินคุณไม่จำเป็นต้องฝืนยิ้ม แค่พูดว่า เออพูดแบบนี้ฉันไม่ค่อยโอเคว่า แล้วนิ่งไว้ คุณจะตกใจว่าคำพูดสั้นๆแบบนี้มันทรงพลังแค่ไหน เพราะมันไม่ได้ใช้อารมณ์แต่มันใช้ความกล้าที่จะยืนหยัดในความรู้สึกตัวเอง คนที่น่าเคารพไม่ใช่คนที่เข้มแข็งตลอดเวลา แต่คือคนที่รู้จักตัวเองดีพอ รู้ว่าอะไรทำให้เขารู้สึกได้รู้ว่าอะไรที่ควรปล่อยผ่าน และรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องลุกขึ้นยืนเพื่อความสงบของใจ บางครั้งเราถูกสอนว่า อยู่เงียบๆดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกเล่น แต่ความจริงคือถ้าคุณไม่บอกว่าคุณไม่โอเคเขาจะไม่มีวันรู้ และที่แย่กว่านั้นคือเขาจะคิดว่าคุณโอเค บางครั้งเราคิดว่า ยิ้มไว้เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น แต่คุณรู้ไหม บางคนไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เขาแค่ต้องการที่ระบาย และคุณกลายเป็นคนที่เขาเลือก เพราะคุณไม่ปฏิเสธ คนที่น่าเคารพคือคนที่เลือกได้ว่าจะอยู่ตรงไหนของบทสนทนา เขาไม่เข้าไปร่วมวงที่มีแต่คำพูดเหยียด เขาไม่หัวเราะตามกับคำล้อที่ไม่มีรสนิยม เขาไม่เออกับวัฒนธรรม workplace ที่ใครหยาบคายกว่าคือผู้ชนะ เขาไม่สนใจว่าจะถูกมองว่าเย็นชา เพราะเขารู้ว่าถ้าแลกความอบอุ่นปลอมๆกับความรู้สึกดีต่อตัวเองเขาขอเลือกอย่างหลัง จิตวิทยาอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่น่าเคารพมักจะมีความนิ่งแบบที่ไม่ต้องพยายาม เขาไม่แสดงความโกรธเพื่อให้คนกลัว เขาไม่แสดงความน่าสงสารเพื่อให้คนรัก เขาแค่อยู่ของเขาอย่างมีความหมายในทุกการแสดงออก และนี่แหละคือจุดที่ทำให้ใครหลายคนเริ่มเกรงใจ เพราะพวกเขารับรู้ได้ว่านี่ไม่ใช่คนที่คุณจะพูดมั่วๆได้ ไม่ใช่คนที่คุณจะล้อเลียนเหมือนในกลุ่มเพื่อน ไม่ใช่คนที่คุณจะยืนข้ามเส้นเข้าไปโดยไม่เจอบางอย่างสะท้อนกลับมา คุณไม่ต้องดัดแปลงบุคลิกให้ดูโหดขึ้น ไม่ต้องฝืนทำตัวแข็ง ไม่ต้องกลายเป็นคนที่คุณไม่ใช่ คุณแค่ต้องเรียนรู้ว่าความเมตตาต้องมาพร้อมกับเขตแดน และถ้าใครบางคนไม่รู้จักขอบเขตนั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดประตูให้เขาอีก คุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องเถียง แค่ถอยออกมาอย่างมั่นคง และอยู่ในพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่า ฉันได้รับความเคารพ การวางตัวให้น่าเคารพไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องรักเรา แต่มันหมายความว่า แม้ไม่รักก็ไม่กล้าเหยียบย่ำเรา สุดท้ายนี้อย่าใช้พลังของคุณไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แต่ใช้พลังของคุณกับการยืนอยู่ในพื้นที่ที่คุณรู้ว่า ฉันมีค่าเกินกว่าจะโดนรังแกด้วยรอยยิ้ม ฉันมีศักดิ์ศรีเกินกว่าจะปล่อยให้ใครดูถูกแล้วไม่พูดอะไร และฉันมีความสงบมากพอที่จะยืนในจุดที่เรียกว่า น่าเคารพโดยไม่ต้องน่ากลัว